โอเค ก็กราบสวัสดีครับผมด้วยนะครับ วันนี้นะผมจะกลับมาเล่น Plants Vs zombies ReBorn นะ ไม่ต้องถามนะ ทำไมเสียงผมเป็นอย่างนี้ ผมไม่สบายจริง แต่ผมรู้วิธีผ่านแล้ว มันต้องเล่นยังไง แต่ผมไม่รู้จะเล่นผ่านปะ โอ้ยเนาะ ทำไมผมเจ็บท้องหนักจัง ผมไม่ไหวจริง วันนี้ผมไม่ได้ไปโรงเรียน โอ้ หนาว หนาว ขนาดเปิดแค่เบอร์ 1 นะเนี่ย โอ้ ฉันเกลียดไอ้ซอมบี้หัวยางรถ โอ้ย ป่วย โอ้ ผมไม่สบายจนผมไม่มีเสียงแล้วเนี่ย ไอ้ซอมบี้ฉันเกลียดมาแล้ว ไฟก็ต้องเผาด้วยไฟ เหตุผลที่ผมมาเล่นนอกรอบไม่ใช่นะ ผมหาวิธีจนผมได้ผ่าน เกมอย่าแหลกขอร้อง คนยิ่งไม่สบายอยู่ อย่าเพิ่งวาง โอ้ โอ้ตัวนี้อึดน่าดู อืม อึดจริงว่ะ กระหน่ำยิงมันเร็ว What the ตัวอะไรวะเนี่ย What the fuck โอ้มันจัดหนักอีกแล้ว ไม่เป็นไรมันใกล้จะด่านสุดท้ายแล้ว โอ้ไม่ไหวจริง จริงๆมันต้องเล่นให้ผ่านอ่ะจะได้ไปนอนพักสักที คลิปจะได้ลงจะได้มีคนดูเยอะ โอ้ยนั่งดีกว่า ถ้านอนมันจะเจ็บขนาดนี้ มันมาแล้วมันมาแล้ว เอาวางผิดเยี่ยม นั่นแหละพี่เบิ้มทำดีมากฉันให้เกรดเอ โอ้ยนะ เล่นไปป่วยไปมันก็ทรมานอย่างนี้ดีเอง ปาดปาด ทำอะไรเอง อ๋อแต่ตัวนั้นรู้แล้วมันทำอะไรได้ แล้วมันโยนมันจะทำให้เพื่อนเราแช่แข็ง แต่ยังไงมันก็สู้พี่เบิ้มเราไม่ได้ ยกเว้นไอ้เนี่ย ขอบคุณที่ได้วางใหม่นะเพื่อน จะต้องการวางใหม่พอดี มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไฟก็ต้องล้างด้วยไฟ เนาะ เปิดเกลี้ยงเลย โอ้เกมแหลก แล้วเดี๋ยว stop stop ล้างก็อย่างงาม ล้างก็อย่างงาม เสียไปสองชิ้นไปหรอก เนาะ What the fuck ตัวอะไรเนี่ย โอ้ตอนนี้ยังเจ็บอยู่เลย What the fuck พี่เต้เวอร์ชันไม่มีแตงโมแต่เป็นแตงโมอันเดียว มาด่านสุดท้ายตอนนี้จะได้เจอบอสโอ้ย มาทีก็ปวดหัวเลย แต่น้อยเราก็ได้เปมาละ แล้วทดสอบความคุณภาพพิเต้ได้250อย่างเยอะดู พี่เต้น่าจะ ติดท็อปแน่เลย ไม่รู้อะ ลองก่อนถ้าเกิดไม่ผ่านนี่เขาเริ่มใหม่ ล้างบางโดยเฉพาะ พอดีเกมเขามีอัปเดตแล้วครับผมเลยสามารถเล่นจบได้แล้ว หลังจากที่เมื่อก่อนผมไม่สามารถเล่นจบได้ตอนนี้เล่นจบได้สักที วัดโอ้ รู้เลยว่าตัวอะไรมา แถมเดินเร็วจะหัก เนี่ยผม ผมเข้าใจสโตตัวนี้ดีแม้มันจะออกเงินช้าแต่มัน มันก็ดีอ่ะ <laughs> ทำไมล่ะมันตรงไหนตรงไหนข้างบนสักด้วยเร็ว แค่มันเอาเด็กกระโปรงมาไว้บนหลังคาบ้านเนี่ยน่าสงสาร ดีนะไม่ได้วางพืชตรงนั้น รู้เลยพืชว่าตัวอะไรมา ไอตัวบัฟให้กับซอมบี้ของมัน โอ้ตอนนี้ซันเฟอร์ ซันดิสโก้ ยังไม่เสร็จเลย พี่เบิ้มไปเอ้า พี่เบิ้มทำอะไรน่ะ พี่เบิ้มหักหลัง เผาไปเลยแล้วกันยังไงมันก็ตายแล้วไอ้นั่นน่ะ ไหนลองทดสอบโอ้โหแม็กมาพอดี อู้มันยิงเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ อู้น่ะมันยิงเป็นคล้ายๆกับไอ้โบลิ่งเนี่ยนะ ได้ประโยชน์ มันมีประโยชน์ปะเนี่ย ความรู้สึกมันไม่มีประโยชน์อะ เอามาทำไม ไม่มีประโยชน์เลยพี่เต้ เยี่ยมมากทำดีมาก ล้างบางเลยละกัน เนี่ยมันอึดอะมันอึดมันอึด เยี่ยม ล้างบาง พี่เต้กินมาเลยกินมาเลยอร่อยเนี่ยพี่เต้เนี่ยพี่เต้ไม่รู้จะมาทำอะไรไร้ประโยชน์ชิบหาย เอา โอเคแค่เองคนเดียวโอ้แกงพับรูมครับแกงตอนกลางคืนแล้วพี่เต้จะเอามาทำไมการโอเค ตอนนี้เสียงเริ่มกลับมาแล้วใจก็ยังปวดท้องเจ็บหัวเหมือนเดิม โอเคสู้บอสได้แล้ว มา น่าจะโหด มาแล้วบอสสีฟ้าโคตรเท่ What the fuck หมาในโอ้ยิงทะลุด้วยหมาใน เฮ้ยเป็นตัวที่ต้องซื้อนี่นา นี่มากับเขาด้วยเหรอ มีนี่ด้วย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม หมาในโคตรโหด เนี่ยอันนี้คือโอ้ กัดได้เป็นพิษ What the แช่แช่แช่ โอ้โหคือยังไม่มาเลยเฮ้ยไฮด้า พี่ตีอีกแล้ว เอามาหน่อยแล้วกันยังก็แรง ดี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  อ๋อ นี่จะมาแช่แค่น้ำไฟแล้วก็ ไอ้นั่นใช่ไหมไอ้น้ำแข็ง อู้สายฟ้า หายไปแล้วหนึ่ง ตัวดีตัวดี ว่าแต่เพลงพอดีฮะ ไม่ละ เร็วยิงช่วยมันยิงเร็ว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 โดนช็อตโดนช็อต มาใน ปล่อยลูกเลยปะเร็วปล่อยอะไรวะ ก็แช่ด้วยสิครับ จะซ้ำอีก โดนหนักๆบ้าง ซ้ำอีก มันหนีไปได้ อุ้ยเอ้าอู้เหยียบทีเป็นพิษเลย โอ้ตัวอันตรายด้วยกัดกัดมันกัดมัน โอ้ นานด้วยนะ กูเหยียบเป็นพิษถาวรเลย ถาวรจริงโอ้ไม่ใช่ถาวรวะ แค่ชั่วคราวแต่ว่า ทาโก้ทาโก้ ทำดีเว้ยทำดี เร็วปล่อยลูกเลยมาแหลก แหลกเว้ย ช่วยเขาช่วยเขาช่วยเขา มันส่งของดีมาเลยอะ มันจากของดีมาครับมันจากของดี โอ้หายอีกแล้วโอ้ ตัวดีมาอีกแล้วตัวดี ตัวฉันเกลียด กัดมันกัดมัน โอ้ไอ้ซอมบี้ของเคซีเดฟไม่ลงมาวะ ไหนดาวมาดูวะ มาปล่อยลูกแล้วมาอย่าได้แหลกนะขอร้อง ปล่อย รู้ดีนะว่าปล่อยอะไร เรียกอย่างนี้ดีกว่าลื่นดี ไม่จะยิงอีกเอาเข้าไป กัดมันกัดมันเพื่อน มันเอาของดีมาอีกแล้ว แต่มันตายได้มันจะไม่ช้าเว้ย เออ โดนกัดครับ ตัวเหล็กสักด้วย ยังยิงขามันโอ้โห นี่แหละคือเรียกว่าบอสตัวสุดท้ายจริงๆ มันเหยียบมันพิษอีกแล้ว ไม่นะ มันหายไปเลย โอ้โหตัวอันตรายอิวยิงมัน ตัวอันตราย อันตรายอีกแล้ว ปลาหาวโคตรอันตรายเลยนะอู้ตัวอันตรายของแท้ โอ้โห ถ้าชาตินี้มันไม่ลงมากูไม่รู้จะว่าไงละ แต่ตอนเนี้ย มันทำยังไงก่อน ผมควรทำยังไงก่อนให้มันชนะ มันไม่ยอมลงมา กัดมันกัดมัน อุ้ยอีนี่มาอีกแล้ว ตัวอันตรายเลยเนี่ย อุ้ยมันมาอีกแล้วอ่ะตัวอันตรายอ่ะ ไม่ลงมา ลงมาลงละ วันนี้มาตรงไหน ตรงนี้เหรอ ตรงนี้สักด้วยโอเค มันก็ใกล้จะตายจริงพอแล้วนะ ไอเศษเหล็กเอ้ย ไอเศษเหล็ก ตายซะแกไอเศษเหล็ก ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายมันยังหนีได้มันยังหนีได้อยู่ มันยังไม่ตายอ่ะเฮ้ยมันโกง แต่ดูไงพวกเราก็ยังกินอยู่ดี เฮ้ยมันไม่ฟาดรถเลยเหรอวะ ถือว่าดี โอ้ตัวอันตรายอีกแล้วโอ้ยเอาแต่ตัวอันตรายมาให้ฉันคืออะไร แต่ยังไงพวกเราก็ต้องยิงโอ้ยตัวอันตรายอีกแล้ว โดนช็อตโดนช็อต กัดตายเอ้ยตัวอันตราย เนี่ยอย่างนี้ถือว่ารู้สึกดีฮะ เฮ้ยตัวอันตรายข้างบนเร็วเร็วเร็ว ฆ่ามันฆ่ามัน โดนทืบไปละ ดูอะไรก็ได้ ต้องการให้มันฆ่าได้อะ มันโอ้สายฟ้าอีกแล้วหายไปอีกแล้ว ขี้โกง อุปาโถ ตัวอันตรายของแท้เลยอุ้ยนี่ก็อันตราย อืดชิบหายด้วย โอ้ลิ้นพันโอ้ยโอ้ย โอ้ยเนาะ เจ็บคอก็ต้องเล่นเนี่ย วิว เออโอบาโถ มันจะ damage แรงนะ อุ้ย จะเกือบ ช็อตมัน เออ หัวหลุดตาย นี่ข้างล่าง ทำไมสักอย่างดิ มาหน่อยช่วยด้วยนะ ตายสิวะ ตาย ตาย เออ นั่นแหละ อู้ อลังการ อือหือ อลังการ อือหือ เย็ด ผ่าน มีการยิงซ้ำด้วยนะว่าไอ้แกมันกากกาก ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว ฉันจบเกมนี้แล้ว ฉันจะจบแล้ว ฉันจบเกมนี้ อู้ ในนั้นมีเกมอะไรเพิ่มเติมปะ ไม่มี อุ้ย มีพวกนี้มาเพิ่มเติม อุ้ย อะไรอ่ะ เล่นจบแล้ว มี survival ด้วยใช่ไหม ไม่รู้ ตอนนี้ผมขอไปก่อนนะ ตอนนี้ผมไปกินยา